ใช่ ดูลูกสมุนเรา มี นี่เลยค่ะ เอาไว้ก่อนยาย เดี๋ยวหนูจะเอาฟางมาโปะ แต่ดอกหอมดีจังเลย นี่นะ ป่าส้มของป้านะคะ ป่าส้มของพี่สาวเรานะทุกคน ดูส้ม แม่ให้ดูอุ้ยยายนี่แก่แล้วเนี่ยลูกเนี่ย แก่แล้วมั้งเนี่ย นี่ โอ้ยร่วงเลย นู่นเลยค่ะ ใช่ด้วยเนี่ย นี่
บ้านนนท์ก็มีนะ บนโน้นนะ
อุ้ยยายดูดอกนี่
โอ้ยต้นนี้ก็เยอะเลยนะเฮ้ย
โอ้ยดอก ดอกให้เยอะเลยยายเดี๋ยวเตรียมปลูก
เออ
เดี๋ยวดอกดูดิดอกค่ะ ออกดอกเต็มเลยเริ่มออกแล้ว
โอ้ยต้นนี้เยอะเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้น้ำยายนะ เดี๋ยวต้องเอาฟางโปะก่อน
ฟางปลูก
ฟางโปะก่อนนี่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 ยาย ออกดอกเสร็จแล้วเนี่ยจะมีลูกแล้วนะ
อืมเนี่ยเนี่ยก็เยอะเลยเนี่ย
นี่
เฮ้ยดอกอะไรขนาดนี้เลยต้นเนี้ย
หอม
เนี่ย
ดอกเยอะเลยนั่นน่ะ เนี่ย นี่เลยค่ะ และอันนี้คือฝรั่งกิมจูนะทุกคน ต้นฝรั่งกิมจูนะคะ ของประหยัดเราอยู่หน้าบ้านเรานี่เองค่ะ นี่นะ หลังคาบ้านแม่หลังสีฟ้านั่นแหละค่ะ ใกล้ๆกันนะ แม่มารับจ็อบ ได้หญ้า นี่ค่ะ ได้หญ้าป่าส้มนะ นี่นะคะ มันเป็นบางต้นนั่นเนี่ยยาย บางต้นก็ให้นั้นเลยดอกอ่ะ นี่เลยค่ะ ฝั่งนี้ ปลูกพริกนะทุกคน นี่คือปลูกพริกนะคะ สวนผสมผสานนะ นี่เลยค่ะ แม่เลยเล่นส้มซะเลย เดี๋ยวแม่จะไปพักผ่อนก่อนนะ แล้วก็จะเอาฟางมาโปะนะทุกคน ทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าบ้านเราอยู่ตรงนี้เอง หน้าบ้านเรา นี่ค่ะ นี่เลย นี่ เพื่อน อันนี้มะนาว ดูดอกมะนาว นี่เห็นไหม มะนาวก็ดกนะทุกคน โอ้ ยายมะนาวก็ดกนะเนี่ย นะ มีนี่ไง นี่ มะนาวก็มีนะทุกคน กำลังออกดอกเลยยายต้องให้น้ำแล้วเนี่ย เนี่ย มีลูกติดลูกแล้วนะเนี่ย มะนาวแบบไร้เม็ดนะเพื่อนๆ เนี่ยยายยายต้องให้น้ำนะเนี่ย มีดอกอย่างนี้แล้วเนี่ย
ตรงหลังบ้านคือโหดอก
เต็มเลยใช่ไหม นี่เลยค่ะดูสมุนตามมา
ไม่มีไม่